สวัสดีค่ะ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงหมอลำทุกๆท่านเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะเรียกได้ว่าตอนนี้นะคะ หลังจากที่น้องนาริตาป่วยเข้าโรงพยาบาลค่ะ คุณผู้ชมค่ะแล้วก็ทางคุณแพรวพราวเองนะคะ แล้วก็บอสบิ๊กเนี่ยค่ะ เหมือนจะกลับมาพูดคุยกันอีกครั้งนะคะ คุยกันมากขึ้นนะคะคุณผู้ชมค่ะหลังจากที่คุณแพรวพราวเนี่ยมีการอ่าได้รับน้องนะคะ น้องโตเกียวค่ะ ฝากไว้กับพ่อบิ๊กค่ะ คุณผู้ชมค่ะ แล้วก็มีการพูดคุยกันเยอะมากขึ้นค่ะทำให้แฟนคลับเนี่ยลุ้นตามๆกันไปว่าจะกลับมาคืนดีกันหรือเปล่านะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะแฟนคลับค่ะ ทั้งวงในนะคะ ก็ยังยังเชียร์นะคะว่าจะกลับมาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นอีกครั้งหรือเปล่าค่ะคุณผู้ชมค่ะงานนี้มีลุ้นกันแน่นอนค่ะ เพราะว่าใจลึกๆแล้วนะคะ ทางแอดเองเนี่ยก็ยังเชียร์ค่ะคุณผู้ชมค่ะก็เรียกได้ว่าทางคุณนิลุยนะคะ ก็ยังเชียร์ช่วยค่ะ เพราะว่าได้โพสต์ค่ะ เป็นการร้องเพลงคู่นะคะ ภาพบรรยากาศเก่าๆค่ะ ทางบอสบิ๊กค่ะกับคุณแพรวพราวนะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นการร้องเพลงคู่ค่ะ โดยที่คุณนิลุยนะคะ ให้แคปชั่นบอกว่าไปเปิดเจอคลิปนี้ดูแล้วยิ้มตาม เก็บไว้เป็นความทรงจำอยากเห็นภาพนี้อีกครั้งนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะเป็นภาพบรรยากาศที่ร้องเพลงบนคอนเสิร์ตนะคะ คุณแพรวพราวแสงทองค่ะกับบอสบิ๊กนะคะ อบอุ่นน่ารักมากๆนะคะ ตอนที่ว่าเริ่มมีการคบกันใหม่ๆนะคะ ยังไม่มีน้องนาริตะกับน้องโตเกียวนะคะ คุณผู้ชมค่ะน่ารักมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชมนี่นะคะ ผู้ใดที่แบบว่าเห็นภาพบรรยากาศนี่บอกเลยว่าสิกลับมาอีกเทียหนึ่งบอนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าใจลึกๆแล้วเนี่ยมีลุ้นมากๆนะคะคุณผู้ชมประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ว่าจะกลับมาคุยกันอีกครั้งนะคะ ทางหลายๆช่องนะคะ ก็เอ็นเอียงเชียร์นะคะ คุณผู้ชมค่ะบอกว่าอาจจะกลับมาแต่งงานเข้าประตูวิวาห์อีกครั้งหรือเปล่าค่ะ อาจจะมีน้องนาริตะกับน้องโตเกียวนะคะ จูงเข้าวิวาห์ไปด้วยหรือเปล่าค่ะคุณผู้ชมค่ะแหมแฟนคลับลุ้นมากเลยนะคะ แล้วก็มีคนนะคะไปลุ้นตามนะคะ แสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ของคุณนิลุยค่ะ คุณผู้ชมค่ะบอกว่าทำไม ถึงรักแพรวพราวแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ทุกวันนี้ก็ยังใจเศร้าๆอยู่นะที่เขาเลิกกัน นึกถึงวันเก่าๆที่พากันทำโน้นทำนี้ทำอะไรก็ตามกันขำๆไป ไม่นึกว่าจะมีวันนี้ที่เลิกกัน แต่ก็อยากให้กลับมานะ กลับมาคืนดีมันสิเป็นไปได้บ่นี่นะคะ เห็นคลิปนี้แล้วน้ำตาไหลเฉยเลยรักๆนะคะนี่นะคะคุณผู้ชมคะถ้าคู่กันแล้วไปไกลแค่ไหนก็ต้องกลับมาเจอกันอีกแน่นอนรอดูรอดูวันนั้นอยู่ค่ะ ทั้งคู่กลับมาอยู่ด้วยกันนี่นะคะ แฟนคลับเชียร์เยอะมากๆนะคะ แล้วก็จะมีภาพบรรยากาศที่แฟนคลับนะคะ ได้โพสต์ลงที่เป็นน้องนาริตาขึ้นเวทีกับพ่อกับแม่ด้วยนะคะ คุณผู้ชมค่ะน่ารักมากๆเลยค่ะ อยากให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ เป็นภาพที่ชื่นชมน่ารักมาก หยิบยื่นความห่วงใยบ่อยๆ เดี๋ยวพ่อบิ๊กก็ใจอ่อนเอง เพราะว่าพ่อบิ๊กก็รักลูกมากเป็นห่วงน้องนาริตะกับน้องโตเกียวค่ะ สิ่งเดียวที่พ่อบิ๊กจะทำคือเพื่อลูกไม่มีอะไรแน่นอน เราคือคนที่คอยมองและ support ไม่ใช่ไปตัดสินใจแทน กาลเวลาจะพิสูจน์ทุกอย่างถ้าแม่แพรวแน่วแน่และมีจุดยืน เช่นเดียวกันกับพ่อบิ๊กคือลูกทั้งสองกาวใจของครอบครัว เราเชื่ออย่างนั้นยังอยากเห็นครอบครัวโตเกียวนาริตะนะนี่นะคะคุณผู้ชมค่ะแฟนคลับเชียร์เยอะจริงๆค่ะคุณผู้ชมอยากเห็นเหมือนกันค่ะทุกสิ่งต้องให้เวลาทบทวนทั้งคู่ค่ะว่ายังอยากมีกันและกันอยู่ไหมมองข้ามความผิดพลาดของกันและกันได้ไหมต้องให้เวลาค่ะส่วนจะพูดว่าให้ทำเพื่อลูกสงสารลูกอันนี้มันเหมือนจะบังคับเขาทั้งคู่ไปถ้ากลับมาเพื่อแค่ลูกแต่ใจยังมีปมก็จะเกิดปัญหากันอีกแต่ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่คนสองคนค่ะเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะคะขอให้พ่อบิ๊กแม่แพรวคืนดีกันอีกครั้งอยากเห็นเด็กๆมีความสุขผ่านพ้นอุปสรรคมาก็มากกันหลายได้มีมาน้ำกันก็ขอให้ฮักกันอีกเทื่อนึงเพื่อจะได้เห็นเด็กน้อยสองคนมีอนาคตที่ดีแล้วก็พ่อกับแม่อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาค่ะนี่นะคะแฟนคลับเชียร์ลุ้นกันเยอะมากๆค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ยังเป็นกำลังใจให้ทางคุณแพรวพราวแล้วก็บอสบิ๊กค่ะเรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะถือว่ามันเป็นเรื่องของครอบครัวแล้วก็เป็นเรื่องของคนสองคนนะคะบางสิ่งบางอย่างนะคะอาจจะกลับมาได้แต่อาจจะไม่เหมือนเดิมแต่ว่าแฟนคลับก็ยังลุ้นตามเชียร์นะคะขอให้พ่อบิ๊กเนี่ยใจอ่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าบอสแพรวเองเนี่ยไม่ได้มีปัญหาติดใจอะไรเลยค่ะถ้าบอสบิ๊กจะกลับมานะคะก็พร้อมรับมือนะคะก็พร้อมโอบมือกอดตลอดเวลานะคะแต่ว่าขึ้นอยู่กับบอสบิ๊กค่ะคุณผู้ชมค่ะบ่รู้ว่าบอสบิ๊กสิกลับไปหาบอสแพรวบอนะคะแต่ว่าทางบอสแพรวเองแล้วนะคะก็ยังถือว่ายังฮักและก็เป็นห่วงบอสบิ๊กเสมอค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่ายังมีการพูดคุยติดตามข่าวสารกับบอสบิ๊กนะคะเมื่อกี้นี้นะคะก็ยังเป็นวันเกิดที่ผ่านมานะคะวันเกิดบอสบิ๊กนะคะคุณผู้ชมค่ะเรียกได้ว่าบอสแพรวเนี่ยอวยพรวันเกิดให้บอสบิ๊กนี่คือซึ้งแล้วก็น่ารักมากๆนะคะหลายๆคนก็เลยลุ้นค่ะว่าจะกลับมาเป็นครอบครัวอีกครั้งไหมเพราะว่าแฟนคลับหลายท่านนะคะก็อยากให้กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้งค่ะเพราะว่าน้องนาริตาเนี่ยถามแม่บ่อยเหลือเกินนะคะว่าเออพ่อไปไหนทำไมพ่อกับแม่ไม่อยู่ด้วยกันนะคะแล้วก็เวลาที่พ่อไปหาเนี่ยก็ไม่อยากให้พ่อกลับนะคะปล่อยโฮทั้งพ่อทั้งลูกเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะแฟนคลับก็เลยเชียร์ให้กลับมาอยู่ด้วยกันนั่นเองค่ะไม่แน่นะคะคุณผู้ชมค่ะอาจจะมีวันนั้นก็ได้นะคะยังไงก็เป็นกำลังใจค่ะให้ทางบอสแพลแล้วก็บอสบิ๊กเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะรอลุ้นกันตามๆไปนะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้นะคะทางบอสบิ๊กค่ะจัดวันเกิดนะคะแต่ว่าบอสแพลไม่ได้ไปเพราะว่าน้องนาริตะนะคะยังป่วยอยู่เพราะว่าต้องดูแลน้องนาริตะนะคะคุณผู้ชมค่ะกับบอสได้มีดราม่าแต่อย่างใดเนาะค่ะหลายๆคนก็สิสงสัยว่าบอสแพลไปใดนะคะก็คือบอสแพลเองเนี่ยก็ดูแลน้องนาริตะอยู่นั่นเองนะคะคุณผู้ชมค่ะก็จะมีน้องโตเกียวนะคะที่ไปกับคุณพ่อนะคะวันเกิดบอสบิ๊กเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ นี่นะคะคุณผู้ชมขายังมีเพจที่เชียร์นะคะบอสแพรวกับบอสบิ๊กอีกเยอะเลยค่ะบางคนก็บอกว่าเชื่อว่าสองคนนี้ยังคิดว่าเป็นการสร้างคอนเทนต์อยู่นะคะอาจจะกลับมาหากันสักวันหนึ่งก็เป็นไปได้นะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะบางคนก็ยังคิดว่าเนี่ยเขาอาจจะสร้างคอนเทนต์อยู่ก็ได้อาจจะไม่ใช่เรื่องจริงนะคะคุณผู้ชมค่ะ ซึ่งก็มีคนบอกนะคะว่าสองคนนี้ไม่เชื่อว่าจะทะเลาะกันจริงเชื่อว่าเขาทำคอนเทนต์นะคะจากนั้นคงจะมาเซอร์ไพรส์โดยการกลับเข้าไปนะคะเป็นครอบครัวที่อบอุ่นอีกครั้งมีการเข้าประตูวิวาห์อีกครั้งหรือเปล่าค่ะที่มีภาพความทรงจำน่ารักน่ารักนะคะก็คือจูงน้องนาริตะกับน้องโตเกียวเข้าไปด้วยนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะ ว่าสองคนนี้นะคะทะเลาะกันทีไรนะคะก็คือตังไหลเข้ารัวๆเพราะว่าทั้งรายการทีวีรายการต่างๆนานานะคะคุณผู้ชมค่ะที่เรียกได้ว่าติดต่อมาค่ะแล้วก็ทำข่าวพวกนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเหตุให้แบบเกิดคอนเทนต์แล้วก็ได้คอนเทนต์อันใหม่แล้วก็เป็นข่าวที่ดังตอนนี้นะคะแล้วก็ทำให้เรียกยอดวิวเยอะๆนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะอาจจะเป็นการสร้างคอนเทนต์ก็ได้นะคะแต่ล้วนแล้วที่จริงนะคะก็ไม่มีใครทราบเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะยังไงก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะทำได้แต่เป็นกำลังใจเชียร์อยู่ข้างๆนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะยังไงก็เป็นกำลังใจค่ะหวังว่าสักวันหนึ่งนะคะคงปรับความเข้าใจแล้วก็กลับมาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นอีกครั้งค่ะคุณผู้ชมค่ะ ยังไงวันนี้ค่ะต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะมีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตค่ะเดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะส่วนวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ